ตรงนี้ได้กี่ลิตรไม่รู้นะ เอาไปสายสอง
นี่นะครับ ลักษณะ
จุดที่สอง
รถตำรวจเหรอ
จุดที่สองทางใต้นี่เหรอ
ส่วนจุดที่สองนะครับจุดที่สอง นะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นยางอะไหล่ปลอมที่ตัดครึ่งหนึ่ง
ใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้ครับ
ตัดยางเอาไว้
ครับ
ตัดยางอะไรหลอกเอาไว้อีก
นี่เป็นวาล์วส่งเปิดน้ำมันออกตัวนี้เห็นไหมครับ
โอ้นี่มันใส่ข้างบนแล้วลงมาข้างล่างได้อีก
ใช่ครับ
ไม่เก็บไว้นี่จุดที่หนึ่งนี่จุดที่สองเก็บน้ำมันก็ได้หลายร้อยลิตรแล้วนี่จุดที่สามใหญ่หน่อยไหม
ครับ ครับ ที่สามจุดที่สาม
อ้าวจุดที่สามมิดชี้บ้างไหม
จุดที่สามเนี่ยนะครับนี่มาเป็นจุดนี้ที่นั่งตรงแคปหลังโดยใช้นะครับ
นี่ปิดไว้ ใช่ไหม
ใช่ครับ
ปิดยังไงวะ แล้วนี่ฝั่งนู้นเอาฝั่งนี้มัน
อย่างนี้นะ
นี่อันที่วางอยู่ไหน
อ๋อนี่เนี่ยนี่ไงนี่
นี่
นี่เสียบตรงนี้ การปิดไว้
แล้วไงต่อฮะ
นี่ครับจุดที่สาม
เนี่ยถังน้ำมันตรงนั้นเลย
ตรงนี้ ถังน้ำมัน
น้ำมันเข้าตรงไหนตรง
แต่ตรง
มันจะเข้าไอ้จุดนี้น่าจะเข้าตรงถังน้ำมันเลยครับที่เติมน้ำมันนะมันจะมีดัดแปลงไว้จุดหนึ่ง นะจุดนี้ ส่วนจุดที่สี่นะครับจะมีจุดที่สี่คือใต้ตัวรถ ใต้ตัวรถเนี่ยจะมีจุดหนึ่ง ครับ ได้ครับจุดใต้ตัวรถนี่นะครับ
ใต้ตัวรถก็มีอีกจุดหนึ่ง
นี่จุดใหญ่เห็นไหม ตัวนี้จะมีสองลูกข้างใต้จะมีสองลูก
ใต้ใช้ขนภาคใต้
ครับ ครับนะครับจุดนี้
นี่ลงขามาดูทะเบียนรถหน่อย
จับได้สองคันแล้วก็ลักษณะนี้ต่อครับท่านครับ
คนอันนี้ลักษณะดัดแปลงเป็นเพื่อขนน้ำมัน
ขนน้ำมันเข้ามาในเขตไทย
แต่นู่นไม่ได้ดัดแปลง
ไอ้นี่ขนเข้ามาเขตไทยหรือว่าขนออก
ไม่ฮะเอาไปใช้ที่นู่นดิ
อ๋อขนในนู้น
คาดว่ารถไปเลยก็ไปใช้ขนน้ำมันที่นู่นเลย
อ๋อ
คาดว่า
คาดว่า
อันนี้เดี๋ยวกำลัง หาอันนี้อยู่ นี่เจ้าของเหรอ
จ้างนั่งมาด้วย3,000ครับ
อ๋อ
เพราะคนทำบัตร
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวไปสอบข้างใน
ครับผม
นี่คนขับรถครับ
คนขับรถใช่ไหมชื่ออะไรนะ
รถคันนี้รังสรรค์
รังสรรค์
นู่นนี่ใส่เบนซิน เห็นไหมครับ นี่คือ จะเป็นเข้าไปในตัวถัง safe อะถังสำรองครับ
ถังเซฟแล้วถังนี้มัน
ครับ ถังโดยปกติที่ใช้น้ำมันดีเซลนะครับมันจะเปลี่ยนแปลงนี่มันใช้จุดนี้ เห็นไหมครับ จุดนี้คือใช้น้ำมันตัวรถ ตัวนี้คือใช้น้ำมันตัวรถคือใช้ตัวฝาถัง
อ๋อ ไอ้นี่บรรจุได้บรรจุได้
อันนั้นน่าจะเป็นไม่ต่ำกว่าเกือบ200 ลิตรได้มั้งโดยประมาณกว้างกว่านี้ ราวๆนั้นโดยประมาณ นี่จุดนี้
ไอ้นี่รถนี่เหมือนเขาขนทางสะเดาทางอะไร
ใช่ครับ เนี่ยนี่ก็ไม่ต่ำกว่า200 ลิตรนะโดยประมาณนะ